สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Data Entry Form ใน Excel นะครับ หน้าต่างป้อนข้อมูลนะครับ หน้าต่าง สำหรับป้อนข้อมูล ในโปรแกรม Excel นะ ในการป้อนข้อมูลใน Excel นั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะป้อนด้วยมือนะนะครับ เราป้อนเองนะ ในการที่ หลายๆคนนะครับ เริ่มต้นนะฮะรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วก็จะทำการป้อนข้อมูลในโปรแกรม Excel เพราะว่า มัน หาง่ายนะครับ มันติดอยู่ใน Office อยู่แล้วนะครับ ในขณะที่โปรแกรมเฉพาะนะครับ ในการป้อนข้อมูลนั้น มันอาจจะไม่แพร่หลาย บางคนก็ป้อนลงไปใน X SPSS หรือโปรแกรมเลยนะครับ ก็ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ แต่การป้อนใน โปรแกรมเนี่ยนะครับ โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันไม่ได้ออกแบบสำหรับ Data Entry โดยตรงนะนะครับ มันไม่ได้ออกแบบสำหรับ Data Entry โดยตรงทำให้การป้อนข้อมูลนะครับ มันก็เหมือนกับการป้อนในตารางนะครับธรรมดา ซึ่งคล้ายๆกับการป้อนใน Excel ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็นะครับป้อนข้อมูลพิมพ์ตัวเลขไปแล้ว ใช้ลูกศรนะชี้ไปทางด้าน นะครับ ชี้ไปทางด้าน ขวานะครับ หลังจากป้อนแล้ว ตัวที่สองก็คือหนึ่งนะ แล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับสอง สองนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเลื่อนเมาส์มาอยู่ด้าน ที่สามนะครับ บรรทัดที่ถัดมานะครับ เพื่อจะป้อนแถวที่ สามนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือการป้อนใน Excel ธรรมดานะครับ ซึ่งมันอาจจะ เร็วนิดนึงก็ต้องยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราป้อนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ Enter ไปเนี่ย เราก็ใช้ Shift Alternate นะลูกศรชี้ ใช้นะครับ ใช้ Control นะครับ ใช้ Control ลูกศรชี้มาด้านหน้า เราก็สามารถเริ่มต้นได้นะครับ ในกรณีที่คนที่ป้อนข้อมูลใน Excel นะ ถ้าหากข้อมูลมันอยู่นะครับ ด้านหลังเยอะๆนะตัวแปรเยอะใช้ Control ลูกศรชี้มาทางด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะมาเริ่มต้นตรงแถวใหม่นะครับ อันนี้ก็ คนที่ใช้ Excel บ่อยๆ ก็จะป้อนข้อมูลผ่าน Excel ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ใน ตัวอะไรนะครับ โปรแกรมเนี่ยนะครับ การป้อนบางครั้งเนี่ยนะครับ เราจะ ป้อนข้อมูล ใช้นะครับการพิมพ์หลายครั้งนะครับ พิมพ์หลายครั้ง ทีนี้ใน คลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงตัวฟอร์มนะครับ ตัวฟอร์ม สำหรับโดยทั่วไปเนี่ยโปรแกรม Data Entry เนี่ย มัน มันไม่ค่อยแพร่หลายนะมันมีนะอย่างเช่น ซี เอส Pro ผมเคยทำคลิปอยู่นะครับ ซี เอส Pro นั้น ใช้งาน ยากไหม ก็ไม่ยากนะนะครับเป็นโปรแกรม สำหรับให้ใช้ฟรีนะครับของ สำนักงานสถิติแห่งชาติของอเมริกานะครับ มันสามารถไปดาวน์โหลดมาได้นะนะครับ ซี เอส แล้วก็ Pro นะ พี อาร์ โอ นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับป้อน Data นะครับโดยเฉพาะนะครับทีนี้ หลายๆท่านอาจจะ ใช้การป้อนมือนะครับแล้วก็สิ่งที่นิยมก็จะนิยมป้อนใน Excel เพราะว่า Excel นั้นมันมี นะครับ มันมีคนเข้าถึงโปรแกรมเนี่ย ได้ง่ายกว่านะครับ โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆซึ่ง การป้อนข้อมูลก็นะครับนิยมใช้ใน Excel แต่ว่าการป้อนใน Excel ส่วนใหญ่ก็จะป้อนแบบนี้ครับนะ นะทีนี้ในฟังก์ชันนะครับที่ผมจะพูดถึงของ Excel เนี่ยนะครับมันก็มีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับเราก็เป็นฟอร์มนะครับเป็นฟอร์ม เรามาที่นะครับ เลือกนะฮะตัวนี้นะครับใช้คำสั่งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นทั้งหมดครับ แล้วก็เลื่อนไปหาฟอร์มนะครับ ฟอร์มนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะนะครับ ออยู่ประมาณกลางๆนะนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาแล้วก็ตอบตกลงครับ มันจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับเอาก็ คลิกเลือกได้เลยนะครับจะเห็นว่ามันก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็ จะจำว่าเออมันมีการบันทึกไปแล้วสอง record นะครับทำไปแล้วนะครับเราก็ป้อนได้เลยนะครับ ก็ tab tab ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่ record ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ record ที่ สอง แล้วนะครับเราก็ enter นะครับใช้ enter กับ tab นะ นะครับ enter เพื่อที่จะเข้าไปป้อนข้อมูลตัวใหม่นะครับเขาเรียกว่าระเบียนใหม่นะนะครับ ระเบียนใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะป้อนระเบียนใหม่ก็คือนะครับ ตัวนี้ก็จะพิมพ์ สาม นะครับ พิมพ์ สาม แล้วก็ tab นะครับ เพื่อที่จะไปเซลล์ใหม่ ก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ tab เจ็ด หนึ่ง tab หนึ่ง หก แปด นะครับ tab สาม tab สาม แล้วก็นะครับ enter ครับ ถ้าเรากด tab นะครับมันก็จะมาสร้างนะนะครับ ตอนที่ แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะเข้าไป ตัว แถวใหม่ที่เราป้อนข้อมูลไปนะนะครับ ถัดมาเราก็เริ่มต้นที่ สี่ ครับ เริ่มต้นที่ สี่ นะครับ แล้วก็ tab นะครับพิมพ์เลขสี่แล้วก็ tab นะศูนย์นะครับ tab หก สอง tab หนึ่ง หก เจ็ด tab สาม tab สาม tab แล้วก็ enter นะครับ มันจะเข้าระเบียนที่สี่ตัว ตัวใหม่นะนะครับ record ใหม่เป็นสี่นะครับ ทีนี้ เราป้อนห้าครับ ห้านะ tab นะครับ แล้วก็หนึ่ง tab เจ็ด ศูนย์ tab หนึ่ง เจ็ด สอง tab อ่าแล้วก็สาม tab สาม แล้วก็ enter นะครับอ่า ดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเราสามารถป้อนข้อมูลได้ง่ายโดยที่ ไม่ต้อง move ครับ ไม่ต้อง move ตัว เซลล์ครับ การที่ไม่ move ตัวเซลล์เนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายนะนะครับ ต่อไป ไอ ดี หก ครับ ไอ ดี หก tab นะครับ แล้วก็ หนึ่ง tab หก ศูนย์ tab หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ tab แล้วก็ สาม tab สอง enter นะครับอ่าพอถึงตัวเซลล์สุดท้ายก็ใช้ enter นะครับ มันก็จะบันทึกให้นะนะเราป้อนสักสิบ สิบตัวก่อนนะ ป้อนสักสิบตัวแล้วกันนะครับ เจ็ดนะนะครับ เจ็ด tab ศูนย์ tab หก ห้า tab หนึ่ง หก หก tab สอง tab สาม tab แล้วก็ enter นะครับ ต่อไป แปด ครับ tab หนึ่ง tab หก ห้า tab หนึ่ง เจ็ด ห้า tab สอง tab หนึ่ง enter นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลมันก็จะป้อนเข้ามาในเซลล์อัตโนมัติ โดยที่นะครับเราไม่ต้องเลื่อน cursor นะ สมัยก่อนเนี่ยมันต้องพิมพ์ไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ แล้วเลื่อนลงมา หนึ่ง ช่องนะ เวลา enter หนึ่ง enter ปุ๊บก็ต้อง control ลูกศรชี้มาทางด้านซ้ายมือ นะครับถ้าพิมพ์งานบ่อยๆก็จะคล่องขึ้นนะครับ แต่อันนี้เป็นฟอร์มให้เลยนะ เป็นฟอร์มให้เลยต่ออีกสักสองแถวนะเก้านะครับ tab ศูนย์ tab ห้าเก้า tab แล้วก็หนึ่งหกศูนย์ tab สาม tab สาม enter นะครับ ต่อไป สิบ ครับสุดท้ายนะ สิบ tab ศูนย์ tab หก ศูนย์ หกศูนย์ tab นะครับอ่า แล้วก็ หนึ่งห้าแปด tab สาม tab สาม tab แล้วก็ enter อ่ะนะครับ อันนี้ก็นะครับเมื่อท่านเสร็จแล้วก็ปิดนะครับอ่าเราก็จะได้ ตัว Data นะครับ เรียบร้อยนะครับดังนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ตัวใหม่นะครับนะที่ Excel เขาให้มานะครับ เราสามารถใช้ Data Entry ได้นะครับ เป็นฟอร์มให้โดยต้องไม่ทำไม่ต้องทำฟอร์มนะ ผมว่าสะดวกมากนะครับ เราพิมพ์แค่ head head table บอกว่าเป็นอะไรเสร็จแล้วก็ระบุเป็นฟอร์มนะครับ แล้วก็พิมพ์มันได้ทั้งตัวชื่อนามสกุลอะไรพิมพ์ได้หมดเลยนะนะครับ พิมพ์ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาตัวอย่างที่มันเป็นข้อมูลในอะไรนะครับในตัวอย่างผมมาเป็นตัวอย่างในการบันทึก ซึ่งนะครับสำหรับผมอะมันง่ายนะครับในการที่จะไม่ต้องสร้างแบบฟอร์มให้ยุ่งยากนะ อย่างใน ซี เอส Pro นะเป็น Data Entry นะครับ การสร้างฟอร์มขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อที่จะทำเนี่ยมันก็ยากกว่าตัวนี้หน่อยนึง แต่ข้อดีมันคือสามารถ cross check ได้ มันป้องกันอะไรครับการพิมพ์ผิด เขาเรียกว่า typing error นะครับฟอร์มตัวนี้ไม่ไม่ได้ป้องกัน typing error นะ การพิมพ์ผิดครับ ยกตัวอย่างเช่น mail เนี่ยนะครับ สามารถป้อนได้แค่ศูนย์กับหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็น data entry จริงๆเนี่ยมันสามารถป้องกันได้ ถ้าเราป้อนข้อมูลที่ไม่ใช่หนึ่งกับศูนย์ มันจะเตือนเลยทันทีนะครับ มันจะเตือนเลยที หรือถ้าเป็น ไอ ดี นะครับ ถ้า ไอ ดี ซ้ำมันก็เตือนอีกนะครับ อันนี้คือโปรแกรมสำหรับ Data Entry โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่านะครับโปรแกรมนี้นะครับไม่ได้เตือนนะไม่ได้เตือนนะครับ ต่อให้เราพิมพ์อะไร ไอ ดี ซ้ำนะครับ ไอ ดี ซ้ำมันก็ไม่เตือน ต่อให้เราพิมพ์นะครับเพศนะครับเป็น สาม เป็น สี่ ก็ไม่เตือนนะครับมันเหมาะสำหรับการป้อนเข้าไปเฉยๆนะครับ แล้วค่อยไป clean data อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ช่องทางง่ายๆในการพิมพ์นะครับ ในขณะที่เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไปตามช่อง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 นะครับ แบบเก่านะเราก็ปรับให้เป็นฟอร์ม ซึ่งมันก็สะดวกขึ้นนะครับทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ